คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอ
คุณพ่อคะ วันนี้ หนูสอบได้คะแนนสูงสุดของห้องด้วยค่ะ
โอ้โห เก่งที่สุดในโลกเลยลูก
อ้าว แล้วคุณแม่อะคะ
นู่นน่ะอยู่ในครัว ก็เตรียมอาหารให้พวกเรานั่นแหละ มีอะไรก็ไปช่วยแม่สิลูก
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยแม่ก่อนนะคะ มา
อืม
มา สวัสดีค่ะคุณแม่
อืม
เหนื่อยไหมคะ เดี๋ยวหนูช่วย
ลูกสาวแม่นี่น่ารักที่สุดเลยนะเนี่ย วันนี้เป็นยังไงอะเรียนไหนไหมลูก
นิดหน่อยค่ะ
ติ๋ม
ค่ะ
ติ๋มเอาน้ำให้คุณหนูหน่อยแล้ว
ได้ค่ะ
ไหนลองเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้แม่ฟังหน่อยสิ
วันนี้หนูสอบได้คะแนนสูงสุดของห้องด้วยค่ะ
โอ้โห ทำไมเก่งอย่างเงี้ยลูก ทั้งเก่งทั้งน่ารักเลยนะเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่แม่ลูกคู่นี้เนี่ย
ลูกสาวน่ารักนะคุณ
อืม ลูกสาวใครนะน่ารักจริง
ก็น่ารักเหมือนแม่ยังไงล่ะคะ
ๆอืม
แล้วก็เก่งเหมือนคุณยังไงล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำไม ที่
<laughs> คุณจะว่าอะไรไหม
อืม
ถ้าลูกเราเรียนจบเนี่ย ผมว่าจะยกธุรกิจทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยให้ลูกเป็นคนทำต่อ
เห็นด้วยที่สุดเลยค่ะ นะไม่ให้ลูกแล้วจะให้ใคร
ค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ
ต้องขยันเรียนให้มากๆนะ
หืม
ค่ะ
คุณ คุณคะ
อืม อะไร
แล้วถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ของยโสภาเขาออกตามหาลูกของเขาเนี่ยแล้วเราจะทำกันยังไงคะเนี่ย
ไม่ได้สิ ผมจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมายุ่งกับครอบครัวเราเด็ดขาด เรารับโสภามาเลี้ยงเป็นลูกถูกต้องตามกฎหมาย คุณไม่ต้องห่วงนะ
ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันก็อดห่วงเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ดูจดหมายฉบับนี้สิ พ่อของเด็กชื่อสันสาสุดีเป็นพ่อครัว อย่าให้เขามาเอาลูกไปได้ ขอโทษที่เป็นแม่ใจร้าย ถึงแม้ไม่มีจดหมายฉบับนี้ ผมก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเนี่ย มาเอาโสภาไปจากเราทั้งนั้นแหละ คุณลองดูก็แล้วกัน
ฉันก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาลูกไปทั้งนั้นละค่ะ